ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงไม่หยุดในโซเชียลค่ะสำหรับกรณีที่ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน ไปปรากฏตัวในงานอีเวนต์ของหนุ่มแน็กชาลี
หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนบางกลุ่มว่าน้องไปร่วมงานโดยไม่ได้รับเชิญ และนั่งเก้าอี้หน้าสุดด้วยตนเองค่ะ โดยล่าสุดค่ะก็มีการออกมาเคลียร์ประเด็นนี้อย่างชัดเจนแล้ว โดยพี่จอยที่ได้เชิญพี่แอมซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยง ที่ติดตามแน็กชาลีมาอย่างยาวนาน ก็ได้รับเชิญเข้ามาร่วมพูดคุยในครั้งนี้ เคลียร์ทุกประเด็นดราม่าค่ะ โดยพี่แอมที่ได้เข้างานก็ยืนยันชัดเจนว่า น้องขุยอันมีรายชื่อ ผู้ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการ ในฐานะแฟนคลับของแน็กชาลี เก้าอี้หน้าสุดที่น้องนั่งก็มีการล็อกไว้เป็นพิเศษ ไม่มีการนั่งเองมองเอาไว้ให้น้องขุยอันและซิงเหินนั่งเท่านั้นค่ะ
ล็อก
พร้อม confirm ความสวยของน้องขุยอัน ที่มาร่วมงานด้วยความน่ารักและสุภาพตลอดทั้งงาน นอกจากนี้ค่ะ ในไลฟ์วันที่ 26 เมษายน ห้องแฮปปี้ไทม์ของแม่บิว พี่แอมและพี่จอยก็ยังได้มาจอยไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ โดยพี่แอมก็ยืนยันว่าไม่เคยไม่ชอบน้องขุยอัน และสิ่งที่เคยพูดในงานแฟนมีตของจินมานานมาแล้วเรื่องที่น้องไม่ยอมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็เพราะพูดด้วยความหวังดี feel เหมือนพระเอกไปตามนางเอกหลายครั้งแล้วแต่นางเอกก็ยังไม่กล้าขึ้นเวทีสักที และยังเล่าเสริมอีกด้วยว่าทุกครั้งที่มีดราม่าเกี่ยวกับน้องขุยอัน และพี่แอมจะออกมาไลฟ์ชี้แจงแน็กชาลีก็มักจะขึ้นไลฟ์ชนทันที เพื่อดึงคนของตัวเองกลับไปในไลฟ์เหมือนเป็นการส่งสัญญาณประมาณว่าเรื่องของน้องขุยอัน เดี๋ยวพี่แน็กขอจัดการเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แอมไม่ได้ ใครเข้าใจผิดอะไรที่ผ่านมาแอมไม่ได้รู้เรื่องว่ามีคนเข้าใจผิดอะไรแอมเลยค่ะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกแอมไม่เคยไปดูไปอะไรใครเลยอะค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทุกข์เป็นอะไรแล้วก็เพียงแต่ว่าจะได้ยินมาบ้างว่ามีอีกทีมมีใครคนนึงพยายามพูดเสมอว่า แอมไม่ชอบน้องในจุดนั้นแอมก็ออกมาแก้บ่อยครั้งแต่จะไม่ได้แก้พูดไม่ได้แก้เยอะ
อืม
จะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้ซ้ำๆบ่อยเพราะว่าแอมบอกว่าเวลาแอมดราม่าอะไรเกี่ยวกับ
อืม
ทางนู้นทีไรเนี่ย ชาลีจะขึ้นไลฟ์ทันที
อืม
ถ้าแอมได้มีการพูดถึง host ต่างประเทศโดยเฉพาะน้องขุยอัน วงแตกทุกรอบ
อืมอืมอืม
และแอมก็จะหยุดทันที
คือเมื่อวานอ่ะม้าไปฟังห้องฟังห้องพี่จอยแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังน้องแอมพูด แม่รู้สึกแบบว่าเราก็คนหูเบาท่านหนึ่งพี่แอมเราก็ไปฟังคนนั้นคนนี้มาม้าก็แบบ เราก็รู้สึกนะตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยฟังน้องแอมแบบตลอดเวลาไงแต่พอเมื่อวานพอฟังแล้วเราเข้าใจทุกมิติเลยอะเนาะพ่อเนาะที่เราฟังเมื่อวานแล้วแบบว่า เราก็แค่คนแก่ที่หูเบาอะพ่อ <laughs> แม่มันคืออะไรไงคะแต่พอฟังน้องแอมเมื่อวานเนี่ย ขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่เข้าใจผิดอันนี้แบบคุยกันแบบแมนๆเลยนะก็ขอโทษที่เข้าใจผิดเพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้จริงๆคุณแอมว่าใครพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ใหม่แต่พอฟังน้องแอมพูดเมื่อวานเราเข้าใจได้ผู้ใหญ่เรียกหลายรอบถูกไหมล่ะเป็น inner เราอะ ทำไมไม่ขึ้นเราก็เข้าใจแล้วพอแล้วมันไม่ได้เป็นการดีแคร์แบบ
หนุ่มเรียกด้วยค่ะพี่หนุ่มไปเรียกตั้งหลายรอบหนุ่มไปตามตั้งหลายรอบมันปัญหาเลยไม่ พี่ปัญหาหนูอยู่ตรงนี้
มันเกิด มัน
ผู้ใหญ่ช่างเขา ตากล้องอะไรช่างเขากล้องเนี่ยอารมณ์มาเดี๋ยวกูเองเขากล้องนี้คือแบบนี้แต่คือก่อนหน้านี้พี่หนุ่มไปเรียกหลายรอบ
มันเกิด เออเออ อืม
พี่ต้องหงุดหงิดแล้วนะคะลมพระเอกแล้วนะคะรำคาญนางเอกแล้วนะคะคนดูเนี่ยเริ่ม
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่า
เออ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 
อารมณ์ประมาณรำคาญนางเอกว่าทำไมเล่นตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ เออเออเข้าใจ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 
แต่ พระเอกตามหลายรอบแล้วนะคะมันอยู่ตรงนั้นค่ะ
เออไม่ทำไมเราไม่ชอบเพราะอะไรเพราะว่ามันจริงไงถ้าเป็นเราเราคงอารมณ์นั้นแต่ตอนนั้นด้วยคำว่าเราไม่รู้จักกันถูกไหมพี่แอมแล้ว FC ทานตะวันก็ไม่รู้ว่าพี่แอมเป็นคนยังไงถูกไหมก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องว่าลูกด้วยในมุมมองเราก็ยังอ่อนต่อโลกอ่ะทานตะวันตอนนั้นอ่ะแต่พอแล้วทานตะวันก็พิมพ์เก่งสมัยก่อนก็ไม่รู้อะไรก็พิมพ์อย่างเดียวไงพี่แอมก็อาจจะไปรบกวนข้อความหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่พอฟังเมื่อวานเนี้ยมันเคลียร์ทุกมิติเลย คือพี่แอมพูดแล้วมันจริงอ่ะก็มันรำคาญอ่ะก็จะความหมายมาขุยอันตอนนั้นเขาก็ใหม่เนาะไอ้ฝั่งเราก็อยากจะปกป้องอย่างเดียวเลยเราก็ไม่ได้มองในคนอยู่หน้างานตรงนั้นอ่ะว่าจนผู้ใหญ่ไปเรียกกันแล้วพี่ก้องเรียกกันแล้วพระเอกก็เรียกหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยเราเลยเพิ่งมาเข้าใจเมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานมันเข้าใจได้นะพ่อเต่าเนาะ
เพราะฉะนั้นน้องแอมอ่ะเขาอยู่ในเหตุการณ์พี่ก็เลยให้น้องแอมอ่ะขึ้นมาพูดว่าเอ้ยมันมีดราม่ากันด้วยนะเมื่อคืนว่าน้องอ่ะนั่งเก้าอี้เสริมแล้วก็น้อง
อื ม
เดินเล่อล่าทะเลอทะล่าเข้าไปไปหาแสงไปหิวแสงกับแน็กอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย
อืม
แอมอ่ะออกมาพูดในจุดนี้ด้วยแล้วก็เลยรวมหมดเลยไงพี่ก็เลยแบบยิงไปที่แอมเลยว่าเพราะบางคนทานตะวันอาจจะไม่บางคนอาจจะไปฟังใครหรือไอบางส่วนอ่ะมันจริงนะก็ยอมรับแบบแมนๆอย่างในเรื่องในช่องและแอมก็พูดเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวนะคะเรื่อง
อืม อืมอืมอืม
มีเรื่องน้องใช้ฟิลเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยน้องแอมไม่ได้พูดเลยนะคะเพราะงั้นถ้าใครแบบใครจะโกรธน้องพี่อ่ะพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันไงเพราะตัวแอมเองอ่ะเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับว่าใครจะเอาไปอ้างเขาไปอ้างหรือไปอะไรเงี้ยแต่พี่เห็นว่ามันไม่โอเคสำหรับน้องพี่ก็คือน้องแอมไงพี่ก็เลยต้องให้น้องแอมอ่ะพูดหมดทุกอย่างเลยให้ทุกคนได้ฟังว่าเฮ้ยแอมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันไม่ได้มายุ่งเรื่องดราม่า
อ่า อืม
damage อะไรเกี่ยวกับน้องขุยอันหรือน้องแน็กเลยหรือไม่เคยไปว่าต้องใช้ฟิลเตอร์เลยตัวน้องแอมเองอ่ะในไลฟ์อ่ะพี่อยู่ในไลฟ์น้องแอมเขาเจอน้องขุยอันครั้งแรกอยู่ข้างหลังเขาห่างกันนิดเดียวอ่ะแอมยัง
อืม คืบเดียว
โอ้
ฝ่ามือเดียวมั้งน้องแอมพูดเมื่อวานฝ่ามือเดียว
เจอลูกสาวพี่จอย
ประมาณเอื้อมมือนะคะประมาณแบบ คือ หันไปอยู่เอ้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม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 เป็นยังไงคะตัวจริงลูกสาวบ้านเราผ่านไหมคะ
คือหน้าสวยมากเลยค่ะหน้าสวยเลยนะคะ
โอ้ ยภูมิใจจังเลยอืมกิริยามารยาทรับแขกไหวไหมคะพอได้ไหมคะ
ที่แอมเห็นเป็นยังไม่ได้พูดอะไรน้องเขาก็เรียบร้อยแล้วก็เดินตรงไปเลยที่นั่งที่แอมบอกเมื่อวานที่แอมขึ้นมาหาพี่จอยอ่ะขึ้นไปพูดเพราะว่าคือแอมอยู่ในงานพี่จอยอยู่ซิดนีย์ถ้าปล่อยให้พี่จอยพูดอธิบายไปแอมเชื่อว่าจะต้องมีคนอคติแล้วบอกว่าพี่สาวแอมแอมจะยอมได้ยังไง
อืมอืม
แอมก็มา
เหมือนกันค่ะเราสองคนไม่ยอมให้ใครว่ากัน
หนูเองพี่เดี๋ยวหนูเอง
อืมอืม
เดี๋ยวหนูเองมันคือมันต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
อืมถูกต้องเลย
เพราะว่าแอมอยู่ในงานแอมมีสติกเกอร์แอมได้รับเชิญแอมรู้ว่าแอมได้นั่งเก้าอี้เพราะฉะนั้นแอมก็จะอธิบายแอมจะอธิบายในสิ่งที่แอมเห็นที่แอมได้รู้
อืม
ที่ ไม่มีการบิดเบือนใดๆข้อเท็จจริงได้ยินมายังไงส่งต่ออย่างนั้น
เนี่ยมาฟังแล้วมาแบบ คือมันเคลียร์ทุกประเด็นจริงๆนะคะแม้กระทั่งตัวสติกเกอร์แม้กระทั่งการห่างจากขุยอันแค่ฝ่ามือแต่เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยเวลาที่เราไปฟังปุ๊บอะเราจะรู้เลยว่าดราม่าอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับอะไรเลยแต่ของน้องแอมเมื่อวานอะน้องแอมพูดใน way fact หมายความว่าไม่พูดเยอะเกินความรู้สึกของมานะความรู้สึกของมาไม่ได้เยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ spoil แค่พูดถึงว่ามันเป็นแบบนี้นะเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะการเข้างานเป็นแบบนี้นะคือเป็นบุคคลที่ได้เดินโดนเชิญไปอ่ะพี่จอยเข้าใจความหมายแม่ไหมอ่ะแล้วพูดเห็นภาพทุกมิติเลยอ่ะฉะนั้นคนนอกอ่ะคนนอกบางครั้งก็พูดซะแบบ ขั้นแขวไหมเข้าใจบ่ขั้นแขว
คนนอกเชือกอะค่ะพูดเยอะกว่าคนที่อยู่ในเชือก
อืมอืมอืม
กั้นค่ะคนนอกที่กั้นเนี่ยพูดเยอะ
อืม
คนที่ไม่ได้ถูกรับเชิญเนี่ยพูดเยอะ รู้ดีกว่า
อืม
หนูก็ต้องรู้สิพี่เพราะว่า
รู้ดีกว่า
ทางคุณเบลก็ต้องประสานมาว่าเชิญเราแบบไหน เขาก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ได้เชิญก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้เข้าตรงโซนนั้น
อืม อืม
ถูกร้อยหมดแล้วหนูก็ได้หนูแอมมาทราบแบบไหนแอมก็บอกแบบนั้นเลยเท่านั้น
อืม อืมอืมขอบอืม
ที่แอมเคยบอกว่าแอมอะแสดงอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็มีเสียงมาแล้วว่าพี่แอมเชียร์ขุยอันพี่แอมชอบสาวจีน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแอมก็บอกว่า เนี่ย ก็เป็นกันซะแบบนี้และแอมผิดอะไรแอมถามแอมผิดอะไรแอมขึ้น
อืม
ก็แอมเห็นเขาสวยก็ต้องบอกเขาสวย
อืม
ก็เขาไม่ได้เดินเด๋อด่าเข้างานแล้วจะให้แอมไป จะให้แอมปล่อยพี่สาวแอมยืนยันคนเดียวไม่ได้เพราะแอมเห็น
อืมขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆจริง
ผิดอะไรแล้วถ้าถามว่าแอมรักแอมชอบใคร มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอต้องให้แอมเกลียดคนอื่นเหรอ ต้องให้เกลียดแล้วขึ้นมาบูลลี่คนทุกวันทุกวันเหรอแอมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคุณชอบเหรอทำไมคุณชอบเสพพลังแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
ชอบไปดูคนเขาด่าเขาบูลลี่นินทาคนอื่นนี้เหรอแอมพูดอย่างนี้นะเมื่อวานที่แอมขึ้นมา
อืม อืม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 ก็
เพราะว่า
ซึ่งถ้า
แน็กอะถามว่า คิดว่าแน็กจะชอบเหรอ FC ที่ด่า host คนอื่น FC ที่เป็นเที่ยวไล่ด่า FC ด้วยกันนู่นนี่นั่น
อืม
แล้ว คือ คุณก็ต้องรู้ว่าแอมอะเป็นคนที่หวังดีกับแน็กมาตลอดอยู่อย่างเงี้ยมาตลอดแล้วตื้นลึกหนาบางจริงๆมองเผินๆเนี่ยมองแค่เผินๆก็รู้แล้วว่าแอมก็ไม่ได้เชียร์ผู้หญิงคนไหนหรือน้อง host คนไหนเป็นพิเศษเพียงแต่คุณอยากมีประเด็น แล้วคุณก็จ้องด่าแอมได้คิดว่าแน็กเขาดูไม่ออกเหรอว่าเนี่ย พี่สาวผมออกงานทีคุณก็ด่าพี่สาวผมที
อืม
แขกรับเชิญผมออกงานทีคุณก็ด่าแขกรับเชิญผมดีวันดีคืนดีคุณก็ด่าผม คิดว่าแน็กเขาจะชอบคุณเหรอถึงแอมไม่ใช่แม่แน็กนะคะแต่แอมมั่นใจ
อืม
แน็กรักแอมไม่ได้รักมือ
เอออันนี้แม่เห็นด้วยแม่เห็นด้วยแม่เห็น
แอมและดีกับคนอื่นที่เขาสบายใจพันกว่าคนเนี่ยเจอเขาโล่งใจสบายใจเขาเบาใจแล้วไม่ดีตรงไหน
เฮ้ย อืม อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ถือปะมือถือสากปากถือศีลแต่พูดด่าคนอื่นเปล่าและทำให้คนอื่นเป็นทุกข์อีก
อืม
มันดียังไงแอมก็ถามในไลฟ์เมื่อคืนนี้แอมยินดีมากที่เมื่อวานคนดูพันกว่าคนแล้วรู้สึกว่าคลายใจเบาใจรู้แล้วว่าน้องไปงานแบบไหนยังไง
อืม อืมอืม
คนฟังแล้วดีคนฟังแล้วมีความสุขแอมว่าเป็นเรื่องดี
อืม เป็นเรื่องดีพี่แอมเป็นเรื่องดีค่ะสิ่งที่พี่แจนสะดวกไหม ลูกหรือถ้าสะดวก you request มานะพี่แจนนิต้าเข้ามา FC บอกแม่เขาพี่แจนเข้ามาคือขอบคุณ
แล้ว เมื่อวานนี้ค่ะแอมขอเสริมนิดนึงว่าเมื่อวานที่แอมบอกว่าถ้าแอมมีดราม่านะ ถ้ามีดราม่าน้องขุยอันเนี่ยแน็กจะขึ้นทันทีขึ้นอีกฝั่งทันที นั่นเป็นการสื่อสารว่า
อืม
อยู่นั่นเป็นการสื่อสารว่าเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืมอืมอืม
ไม่ต้องรอ
โอ้ ยเนี่ยน้องแอมพูดแบบเนี้ยแม่ยิ่งฟินกว่าเดิมเลยน้องแอม
จริงๆค่ะเมื่อวานนี้ไม่มีเหตุไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรก็ขึ้นมา
อืมอืมอืม
จะบอกว่ามาร้องเพลงกับ สาวๆมาเล่นคูบอลแล้วมาร้องเพลงก็
มันดูไม่มีเหตุผลเนาะ
บังเอิญจังเลย
มันดูไม่มีเหตุผลเนี่ยเออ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 
แล้ว
เออ
มาเล่นกันตั้งนานหลายชั่วโมงแล้วทำไมเพิ่งมาร้องตอน กำลัง
ก็มาร้องตอนที่แอมขึ้น
อืมอืมอืม
ยังไง
อืม พี่แอมแม่ขอโทษด้วยแม่เป็นสายมโนพี่แอม แม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบมโนไปวันๆอ่ะพอพี่แอมมาเติมพี่แอมไม่ได้เติมนะคะทุกท่านแต่แม่มโนคำพูดพี่แอมเองนะ
ครับ
วงแตกเลยค่ะแอมบอกแล้วว่าถ้าเกิดแบบถ้าเรื่องน้องอ่ะ
วงแตก
แอมจะโดนจริงๆแต่แอมไม่เคยไม่บอกไม่เคยพูดอ่ะ
อืม อืม
รู้ตัวตั้งแต่วันนู้นแล้วว่าถ้าพูดเรื่องนี้อ่ะ แน็กจะขึ้นไลฟ์แน็กจะขึ้นไลฟ์เลย
อืม
เมื่อคืนเนี้ยก็ชัดเจนอ่ะว่าอยู่ๆเอา อยู่ก็ขึ้นไลฟ์
อืม
ขึ้นไลฟ์กลางป้องเลยนะ
อืม
อยู่ดีก็โรยตัวลงมาเลยนะ
อืมโรยตัวลงมาเลยเหรอเออเออเห็นว่าเห็นว่า
โรยตัวลงมา เลยอ่ะ
เออ เอาแล้วเราพวกเราได้จุดเชื่อมโยงใหม่แล้วพวกสายลับเราไปวันไหนที่พี่แอมขึ้นใช่ไหม
เมื่อไหร่ ที่มีสังเกตดูถ้ามีดราม่าเกี่ยวกับน้องขุยอันเนี่ยแน็กเขาจะขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยหรือเดินเข้ามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะคะเพราะงั้นคนที่จะรู้จักเวของแน็กดีหรือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแอมพูดเรื่องน้องหรือเรื่องดราม่าเนี่ยแน็กเขาจะขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยประมาณว่าเดี๋ยวผมจัดการเองพี่แอมลงไปพี่แอมดบไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
นั่นคือแน็กค่ะ
อืมอืมอืม อย่าไปหาว่าพี่แอมเติมนะพี่แอมไม่ได้เติมพี่แอมเขาก็เล่าให้ฟังแต่ม้าน่ะเป็นคนมโนต่อนะคะว่า
ครับ
แกมันฟินจังเลยอะแกมันฟินจังเลยก็จะว่ามันฟินจังเลยมันฟิน
อืมเรากวาดมาเฉยๆครับ
ที่แน็กขึ้นน่ะจำคำที่แน็กพูดได้ไหม ทุกคนก็ยังจำไม่ได้แน็กบอกว่าตีกันไปเลยครับตีกันไปเลยผมไม่สนใจผมร้องเพลงตีกันไปเลยครับ
ว่า
จำได้ไหม เขาไม่ให้อยากให้แอมเข้ามายุ่ง
เออเออ
แล้ว บริบทของน้องอ่ะเขารู้อยู่แล้วที่บอกว่าแน็กอ่ะผู้อยู่เหนือดราม่าทั้งปวงแต่เขารู้ทุกดราม่านะคะที่เกิดขึ้น
เออ เออ อืม
รู้หมดนะคะพูดย้ำตลอดนะคะดูตลอดดูตลอดนะดูตลอดดูตลอดประมาณ เจอหน้าแอมเนี่ยพูดแต่คำเนี้ยดูตลอดนะติดตามตลอดนะดูตลอด
เวดองไปแล้วอ่ะ
ให้เข้าใจในเฟซนะ
แอมจะพูดว่า
ทางนี้เล่นเวดองไปแล้วพี่แอมขอประทานโทษทีกับแม่จอย
ค่ะในส่วนของพี่จอยรักขุยอันแอมจะมองที่ว่าก็พี่กูมีความสุขก็ปล่อยพี่กูพูดไป
อืม อืม
โทษทีนะคะพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งแอมอยากจะบอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่แอมก็รู้สึกว่าเวลาที่ใครจะไปด่าว่าคนอื่นน่ะเช่นแบบการไปด่าน้องอ่ะ เหมือนการที่แบบไปพูดว่าไปว่าน้องพี่จอยว่าไปว่าน้องว่าเด๋อด่าเข้างานไม่ได้เชิญไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
จริงๆอ่ะถ้ามีคนพูดใส่คุณว่า ถ้ามีคนพูดใส่คุณอ่ะว่าคุณอ่ะไม่ได้เข้างานไม่ถูกเชิญ ดูดิเข้าไปอ่ะไม่มีสติกเกอร์อะไร ยังต้องอยู่วงนอกอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะคุณลองคิดดูดิว่าถ้ามีคนว่าคุณคุณยังไม่ชอบเลย แล้วทำไมคุณต้องไปว่าคนอื่นน่ะ
อืม อืมอืมอืม
คุณต้องหาประเด็นให้คนอื่นดูแย่ทั้งที่ตัวคุณก็ไม่ดีอ่ะ
อืม
คือแอมอยากให้แต่ละคนที่เตรียมจะว่าคนอื่นอ่ะเตรียมจะว่าเขาอ่ะ ดูด้วยว่าตัวเองอ่ะอยู่ในบท ในจุดที่ไปว่าเขาได้หรือเปล่า เราได้ถูกเชิญหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะจะว่าคนอื่นเขาอ่ะเขาสวนกลับอายนะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้แอมอยากจะแบบเวลาเราจะไปด่าไปว่าใครอ่ะแอมแบบอยากจะให้คิดก่อนว่าเราจะโดนเราจะดูโดนเราจะโดนกลายแบบ ตลกหรือเปล่าโดนหัวเราะเยาะหรือเปล่าเนี้ยค่ะ แหมว่าคนอื่นเขาสภาพอะไรแบบนี้
อืม
อุ้ย
FC บอกไว้ไว้
โดนทุกดอกโดนทุกดอก
โดนทุกดอก เข้าใจแล้วค่ะว่าคุณเข้าใจแล้วค่ะว่าคุณคือตัวแม่ของชาลีปอตเจตเพราะว่าคำพูดของเขาเหมือนชาลีเลยอืม
ผมชอบมาก
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ